นายคอตตอน ตอบข้ามา
เขาเป็นใบ้ครับ เขาถูกคู่อริตัดลิ้น เขาเลยฝึกนกแก้วให้พูดแทนเขา
กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่องซับนะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับคอตตอนและข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องราวของ Pirates of the Caribbean นั้นยังมีเรื่องราวของโจรสลัดมากมายเลยครับที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันและเรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวของโจรสลัดคนหนึ่งครับที่โผล่เข้ามาในหนัง Pirates of the Caribbean เขามีชื่อว่าคอตตอนครับและสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือเขาไม่สามารถพูดได้มีเพียงแค่นกแก้วของเขาที่สามารถสื่อสารแทนเขาได้เท่านั้นเองครับแต่เราก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเขาโดนตัดลิ้นเพราะอะไรวันนี้แหละครับเราเลยขอพาเพื่อนทำความรู้จักกับชายคนนี้กัน คอตตอนเนี่ยเขาเป็นชายที่เราได้เจอนะครับเป็นชายชราที่มีเขาสีขาวหนาและตาขวาของเขานั้นก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับแต่ถึงยังไงเลยก็ตามชายคนนี้มีฝีมือการขับเรือที่เก่งมากๆครับนอกจากแจ็ค สแปร์โร่และกัปตันคนอื่นๆแล้วในบรรดาลูกเรือทั้งหลายคอตตอนคนนี้นี่แหละครับคือชายที่คู่ควรแก่พังงาของเรือมากที่สุดแต่เอกลักษณ์ที่สำคัญของเขาอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือไม่ใช่เพียงแค่ขับเรือเก่งและนกที่เขาฝึกจนพูดแทนเขาได้แต่นั่นคือเขาพูดไม่ได้ครับและเพราะอะไรเขาถึงพูดไม่ได้ลิ้นเขาหายไปไหน เรื่องราวในวัยเด็กของคอตตอนนั้นไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเขามาจากไหนเกิดที่ไหนรู้เพียงแค่ว่าเขาเป็นโจรสลัดในช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นเริ่มจากการเป็นแค่ cabin boy ของเรือค่อยๆฝึกฝีมือไปเรื่อยๆจนกลายมาเป็นสลัดจนกระทั่งถึงวันหนึ่งครับในปี 1720 คอตตอนและนกแก้วคู่ใจของเขานั้นไปงานประมูลแห่งหนึ่งครับซึ่งงานประมูลนั้นเป็นการประมูลของสาวโสเภณีทั้งสองคนที่มีชื่อว่าสกาเลตและจีเซลเรื่องราวในงานประมูลนั้นไม่มีอะไรมากมายไปกว่าการแข่งขันประมูลและสุราจนกระทั่งการประมูลนี้จบสิ้นลงครับโดยแพะจำนวนถึง702ตัวหลังจากจบการประมูลนั้นก็มีการทะเลาะวิวาทกันเล็กๆน้อยๆครับและก็บังเอิญมีโจรสลัดคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามันกาดเขาดันเผลอไปยิงหนังสือกฎของโจรสลัดเข้าครับซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยครับเขาเลยสั่งให้คนที่อยู่ที่นั่นห้ามให้ใครพูดเป็นอันขาดกับเรื่องราวนี้อันที่จริงแล้วนะครับณที่แห่งนั้นไม่มีใครกล้าพูดอยู่แล้วครับเพราะว่าโจรสลัดที่มีชื่อว่ามันกาดนั้นเขาเป็นลูกน้องของเอ็ดเวิร์ดทีคเป็นผู้พิทักษ์หนังสือกฎแห่งโจรสลัดที่เขาแต่งตั้งขึ้นมาเองนะครับมันเลยทำให้ไม่มีใครกล้าพูดหรือเอ่ยปากออกมาหรอกครับมันกาดหันปืนไปหาใครไม่มีใครกล้าพูดสักคนครับยกเว้นเพียงแค่คนเดียวครับนั่นก็คือคอตตอนครับหลังจากที่ปืนชี้ไปที่เขาเขาก็พูดในเชิงที่ว่าเขาจะไม่หลุดปากพูดแน่นอนนั่นแหละครับ โดนเขาโดนตัดลิ้นทันทีครับหลังจากที่เขาพูดคำนั้นออกมานั่นจึงทำให้หลังจากนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าเขาไม่สามารถพูดได้อีกเลย หลังจากนั้นมานะครับคอตตอนก็พยายามสอนนกของเขาให้พูดแทนเขาครับนั่นจึงทำให้เขาสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้แทนลิ้นของเขาที่เสียไปชีวิตภาระของคอตตอนนั้นก็ไม่ย่อท้อนะครับเขาก็ยังพยายามก้าวเข้าสู่โลกของโจรสลัดต่อไปโดยที่อุปสรรคแค่นี้ไม่สามารถทำให้เขายอมจำนนต่อโชคชะตาได้หรอกครับจนวันหนึ่งครับฝีมือของเขาไปเข้าตาของโจชมิกิฟเข้าเขาเลยพาคอตตอนมาร่วมวงกับแจ็ค สแปร์โร่บนเรือ HMS Interceptor ที่แจ็คขโมยมาจากกองทัพเรือคอตตอนถูกจ้างมาจากที่ทอทูก้าครับโดยคำถามง่ายๆที่ถามว่า กล้าไหมอดทนไหมทำงานตามคำสั่งได้ไหมซึ่งนกแก้วก็ตอบแทนว่าทุกอย่าง นั่นเลยกลายเป็นการผจญภัยของคอตตอนภายใต้การบัญชาการของแจ็ค สแปร์โร่หลังจากนั้นครับพวกเขาก็แล่นเรือออกมาจากทอทูก้าฝ่าพายุที่โหมกระหน่ำและทะเลที่สุดแสนจะอันตรายเพื่อมุ่งหน้าไปสู่อิสลาเดมาธาที่แจ็คและวิลนั้นต้องการไปช่วยอลิซาเบธเมื่อพวกเขามาถึงครับวิลและแจ็คก็ลงมาเพียงแค่2คนเท่านั้นแต่พอกลับมากลับมีแต่วิลและอลิซาเบธโดยที่ไม่มีแจ็คกลับมาด้วยครับตามกฎของลูกเรือโจรสลัดแล้วพวกเขาต้องก้าวต่อไปครับต่อให้ไม่มีกัปตันแล้วก็ตามลูกเรือโจรสลัดทั้งหมดก็ทำตามกฎครับจำเป็นต้องทิ้งแจ็คเอาไว้เบื้องหลังหลังจากนั้นนะครับเรือแบ็คโพก็ไล่ตามอินเตอร์เซปเตอร์ที่ตอนนี้นะครับคอตตอนกำลังบังคับอยู่และพวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะแบ็คโพในตอนนั้นได้ทำให้พวกเขานะครับถูกจับแต่ก็ไม่นานหรอกครับเพราะหลังจากนั้นแล้วอลิซาเบธก็มาช่วยลูกเรือทั้งหมดเอาไว้ครับแต่ที่อลิซาเบธสามารถมาช่วยพวกเขาได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอลิซาเบธและแจ็คถูกโยนลงไปที่เกาะแห่งหนึ่งครับซึ่งเธอก็ถูกช่วยไว้โดยพ่อของเธอแล้วก็กลับมาช่วยพวกนี้อีกทีหนึ่งครับสำหรับใครที่ไม่เคยดูนะครับอาจจะสับสนเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเนี่ยแนะนำว่าไปดูครับเพราะสนุกจริงๆที่อลิซาเบธมาช่วยพวกเขานะครับเธอหวังว่าจะให้โจรสลัดพวกนี้ไปช่วยแจ็คและวิลครับแต่พวกเขากลับไม่ทำครับพวกเขาไม่ไปช่วย และก็แล่นเรือแบ็คโพลหนีไป ก่อนจะกลับมาอีกทีนึงนะครับตอนที่มาช่วยแจ็คที่ตะแลงแกงครับและหลังจากนั้นนะครับเราจะได้รู้ว่าแจ็คถูกไล่ล่าโดยเดวิดโจนครับเนื่องจากว่าแจ็คเคยไปทำสัญญาไว้กับเดวิดโจนนั่นก็เลยทำให้เขาถูกไล่ล่าโดยคลาเคนครับในตอนนั้นนะครับลูกเรือของแจ็คเนี่ยแทบไม่เหลือแล้วครับยังมีก็แต่คนที่ภักดีกับเขาจริงๆอย่างคอตตอนแล้วก็ลูกเรือคนอื่นๆคอตตอนเป็นหนึ่งในคนที่อยู่กับแจ็คมาโดยตลอดครับและก็ยังไปกับแจ็คแม้กระทั่งขึ้นบกครับเพื่อหนีการโจมตีกับคาเคนในตอนนี้นะครับแจ็คและลูกเรือคนอื่นๆเนี่ยอยู่บนเกาะที่มีชื่อว่าเพเลกอสโตสดินแดนของเหล่าพวกกินคนซึ่งตอนนั้นพวกเขาไม่รู้หรอกครับว่าเป็นชนเผ่าพวกกินคนแต่พวกเขาเผลอเข้ามาแล้วครับพวกชนเผ่าพวกนี้นะครับก็จับแจ็คและคนอื่นๆเอาไว้แต่ก็ไม่นานนะครับก็สามารถรอดกลับมาได้โดยการช่วยเหลือของวิลเลียมเทอร์เนอร์ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับยกเว้นเพียงแค่คนเดียวคือแจ็คครับไม่ได้บาดเจ็บนะครับแต่วิ่งหนีเกือบตาย หลังจากนั้นครับลูกเรือของแจ็คทุกๆคนก็ออกเริ่มค้นหา Dead Man's Chest ครับที่เป็นหีบที่ใส่หัวใจของเดวิดโจนเอาไว้ตามคำบอกเล่าของเทียดามาที่อิสลาคุเซ่คอตตอนก็ไปที่นั่นด้วยครับและยังเป็นหนึ่งในคนที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับแจ็คมาโดยตลอดแม้กระทั่งในวาระสุดท้ายของแจ็คในตอนนั้นครับที่พวกเขาโดนโจมตีโดยคลาเคนทุกๆคนต้องสละเรือครับมีเพียงแค่แจ็คคนเดียวเท่านั้นครับที่ต้องอยู่บนเรือแห่งนั้นหลายๆคนเชื่อครับว่าแจ็คเป็นคนเสียสละครับซึ่งอันที่จริงแล้วมันมีเรื่องราวที่มากไปกว่านั้นคอตตอนเสียใจเป็นอย่างมากครับกับบทพูดที่ไม่มีเลยอุ้ยไม่ใช่เสียใจกับการจากไปของกัปตันของเขาครับคอตตอนดื่มอย่างหนักเลยครับกับคุณกิฟต์เพราะเอาจริงๆเลยนะครับคอตตอนเป็นคนที่อยู่กับแจ็คมาตั้งแต่รุ่น Interceptor ครับจะบอกว่ารุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับเขาอยู่กับแจ็คมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับสำหรับในหนังเนี่ยมันอาจจะไม่นานใช่ไหมครับแต่ถ้าเทียบเวลาจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาผูกพันกันมากๆเลยนะครับกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมากแค่ไหน แต่ไม่นานนะครับเทียดาม่าก็เสนอการช่วยเหลือแจ็ค สแปร์โร่ครับให้พวกเขาเข้าไปที่เดวิดโจนล็อกเกอร์ไปยังสุดขอบโลกเพื่อไปช่วยแจ็คซะโดยการช่วยเหลือของบาบาซ่าทุกคนยินดีไปกันหมดครับแต่ก่อนหน้าที่จะไปได้พวกเขาต้องไปที่สิงคโปร์ไปยังโรงอาบน้ำของเซาเฟงก่อนเพื่อไปขโมยแผนที่ของเซาเฟงคาร์ตอนเป็นหนึ่งในทีมบุกครับที่ต้องบุกเข้าไปในระบบควบคุมไอน้ำในขณะที่คนอื่นๆนั้นดำเนินการวางระเบิดอย่างที่เรารู้ครับเรื่องราวนั้นเกิดความไม่เข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆแต่ถึงยังไงเลยก็ตามนะครับแผนนั้นก็ถือได้เลยว่าใช้ได้ครับหลังจากนั้นพวกเขาก็สามารถแล่นเรือได้หลังจากได้แผนที่ไปยังทะเลน้ำแข็งในที่สุดครับพวกเขาก็มาถึงสุดขอบโลกน้ำตกขนาดยักษ์และพวกเขากำลังจะพุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเดวิดโจนล็อกเกอร์ไม่นานครับคอตตอนก็ตื่นขึ้นมาบนชายหาดของเดวิดโจนล็อกเกอร์และสามารถช่วยแจ็คกลับมาได้สำเร็จครับพร้อมกับเรือแบ็คเพร์ลแต่ในตอนนั้นนะครับพวกเขายังไม่รู้วิธีกลับมายังโลกปกติครับแต่ด้วยความฉลาดของแจ็ค สแปร์โร่เขาก็สามารถไขปริศนาของมันได้สำเร็จครับโดยการพลิกเรือแจ็คกลับมาได้สำเร็จครับและแวะพักเกาะแห่งหนึ่งครับที่มีซากของคลาเคนอยู่แต่ไม่นานครับพวกเขาก็ต้องพบกับการหักหลังของวิลเลียมเทอร์เนอร์ที่เขาต้องการเรือแบ็คเพร์ลเพื่อช่วยพ่อของเขาในเรื่องราวในส่วนของตรงนี้นะครับมันจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับคอตตอนเลยครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีบทและก็อย่างที่เรารู้ครับเขาเป็นเพียงแค่ตัวประกอบคนหนึ่งเท่านั้นและเรื่องราวที่เราเล่าในส่วนใหญ่ของคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของการผจญภัยทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้อยากจะเล่าว่ามันเป็นการผจญภัยยังไงบ้างหรือว่าเล่าทั้งหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าปัจจัยสำคัญแล้วเนี่ยผมอยากจะเล่าว่าคอตตอนเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างและเขามีส่วนร่วมอะไรบ้างกับบนเรือลำนี้เพราะอย่างทุกๆคลิปครับผมพยายามโฟกัสไปที่ตัวละครที่เราพูดถึงแต่ในคลิปนี้นะครับมันก็ต้องจบลงตรงที่คอตตอนได้เข้าร่วมสงครามโลกโจรสลัดด้วยครับและเขาก็ มีชีวิตกลับมาได้ปกติ นี่ถือว่าเป็นการจบเรื่องของคอตตอนครับ แต่ยังไงเลยก็ตามนะครับ ประวัติของชายคนนี้เนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยมี แต่มันก็อดใจไม่ได้จริงๆครับ ที่อยากจะหาข้อมูลของเขาว่าเขาลิ้นขาดได้ยังไง จนตอนนี้ครับพอรู้ข้อมูลปุ๊บผมก็เอามาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันเลย แต่ยังไงเลยก็ตามนะครับ ต่อให้ข้อมูลของชายคนนี้น้อยมากแค่ไหน ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และถ้าเพื่อนๆฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ